คือถ้าเล่าข้อเท็จจริงคืออย่างนี้คือเดิมบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทถลุงสังกะสีใช่ไหม
ครับ
ไปเอาแร่สังกะสีมาถลุงเนี่ยถลุงเพื่อจะได้เพื่อจะมาหลอมนะมาหลอมเป็นแร่ก้อนใหญ่ๆนะเป็นแท่ง สุดท้ายมันก็ได้ตะกันออกมาคือตะกันแคดเมียม นะครับตะกันแคดเมียมปนสังกะสีเนี่ยซึ่งมันเป็นสารที่เป็นอันตรายมากนะครับตอนนั้นเนี่ยคือโรงงานเนี่ยเขาทำรายงาน EIA สมัยปีนะ2535เนี่ยนะครับประมาณนั้นนะครับซึ่งตอนนั้นมันยังไม่มีโรงงานที่รับกำจัดกากพวกนี้ในรายงาน EIA เขาก็เลยเสนอว่ามาตรการในการที่กำจัดกากตรงนี้คือเอาไปฝังกลบอย่างถาวรไว้ในโรงงานนะในพื้นที่ของโรงงานนะทั้งหมดนะก็เดิมเนี่ยประมาณ5บ่อพอในปี
ฮะ
2554 เขาขอเพิ่มอีก2บ่อนะครับ
ฮะ
ครับ
ใน EIA ก็ยังบอกว่าให้ฝังกลบอย่างถาวรเหมือน
ฮะ
ฮะ
เดิมนะครับแต่พอในปี 2560 เนี่ยเขาบอกว่าแร่หมดแล้วเพราะฉะนั้นไม่ทำแล้วเพราะงั้นเนี่ยเรื่องการทำแร่ไม่ทำแล้วนะแต่ว่ายังมีใบอนุญาตให้ถลุงสังกะสีอยู่นะครับพอในปี 66 นะก็มาขอขุดขึ้นมานะครับ
ครับ
ซึ่งการขุดเนี่ยนะมันทำไม่ได้นะเพราะว่ามาตรการในรายงาน
ครับ
EIA เขาถือว่าเป็นเงื่อนไขท้ายใบอนุญาตจะต้องมาขอ
ครับ
EIA ใหม่หรือขอเปลี่ยนแปลงมาตรการใหม่ซึ่งจะต้องมานั่งพิจารณากันใหม่นะแต่ว่าไม่มีการทำตรงนี้นะก็เลยขุดขึ้นมานะครับแล้วเอาไปขายอย่างที่บอกนะครับ
ครับ ฮะ ถามตรงๆฮะอาจารย์สนธิครับถ้าบอกว่าขออนุญาตเคลื่อนย้ายแล้วคนอนุมัติเนี่ยเป็นระดับอุตสาหกรรมเนี่ยเราจะไม่รู้เลยเหรอว่าไอ้แคดเมียมเนี่ยมันอยู่ในที่นี้มันคือสิ่งที่มันควรจะต้องฝังกลบไปแล้วแล้วขุดขึ้นมามันต้องมี EIA แล้วเขาก็เซ็นไปแล้วเขาบอกว่าเอ้ยคุณแจ้งผมไม่ครบคุณตบตาผมนี่อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เชื่อ
ไม่จริงนะเพราะว่าตามในหลักการของกฎหมายเนี่ยคือคนอนุญาตเนี่ยเวลาจะเซ็นเข้าจะอนุมัติเนี่ยเขาจะต้องดูใบอนุญาตก่อนนะครับ
ฮะ
อือฮึ
ในใบอนุญาตระบุชัดว่าไงจะต้องปฏิบัติตามมาตรการในรายงาน EIA นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็เวลาเขาขอเนี่ยขอเคลื่อนย้ายเนี่ยมันจะต้องคีย์เข้าไปก็คือคีย์จากโรงงานต้นทางไปแล้วก็ไปส่งที่โรงงานปลายทางโดยผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์
ฮะ อืม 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 ครับ
นะครับซึ่งอุตสาหกรรมจังหวัดนี่จะต้องมองต้องเห็นหมดแล้วก็ต้องมีเอกสารประกอบด้วยเช่นเรื่องใบอนุญาตเรื่องอะไรทั้งหลายพวกนี้ ผมว่าเขาต้องรู้
ครับ
นะครับต้องรู้แต่ว่าอาจจะประมาทเลินเล่อใช่ไหมอาจจะไม่ท่วนที
ครับ